สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซี เรามาดูข่าวเชลซีเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มกันด้วยข่าวนี้กันเลยดีกว่า นับถือเหมือนเดิม แลมพาร์ดยันไม่เคืองมูรินโญ่แม้จะโดนเหน็บแบบว่ารุนแรงก็ตาม เดี๋ยวนี้ทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือของเชลซียืนยันนะฮะไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้นโชเซ่มูรินโญ่แม้แต่นิดเดียวหลังจากที่โดนตะโกนเชิงเหน็บใส่นะฮะโดยบอกว่ายังนับถือมูรินโญ่เหมือนเดิมแถมบอกด้วยว่าเหน็บอะไรมูรินโญ่ในช่วงที่ทั้งคู่มีปากเสียงกัน โดยกันที่ทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมของเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวว่าตนนั้นยังนับถืออาโชเซ่มูรินโญ่กุนซือของทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์เหมือนเดิมและไม่ได้โกรธอีกฝ่ายเลยแม้จะโดนตะคอกใส่ระหว่างเกมคาราบาวคัพรอบที่สี่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยกันนี้ทางแลมพาร์ดกับมูรินโญ่สนิทกันมากๆเลยนะฮะจากการที่เคยร่วมงานกันและก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงในตอนที่พวกเขาอยู่กับทางเชลซีอย่างไรก็ตามในเกมล่าสุดนั้นทั้งคู่โต้เถียงกันหลายครั้งทำให้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่แตกหักลงแล้วแถมช่วงหนึ่งมูรินโญ่ยังพูดเชิงเหน็บใส่แลมพาร์ดด้วยว่าไม่เห็นออกมาพูดเยอะที่ข้างสนามเหมือนตอนที่เคยตามหลังเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปศูนย์ต่อสามเลย โดยอดีตมิดฟิลด์ชาวอังกฤษได้เผยมาว่าเราก็แค่มีช่วงเวลาที่สนุกกันตรงริมเส้นเท่านั้นผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโชเซ่อยู่นะและผมคิดว่าเขาก็พูดแบบนั้นกับผมเหมือนกันผมก็แค่แสดงความเห็นถึงเรื่องที่เขาดูเหมือนจะคุยกับกรรมการมากกว่าคุยกับลูกทีมของเขาก็เท่านั้นมันมีช่วงเวลาที่เราสองคนนั้นไม่ว่าเขาจะพูดอะไรที่ข้างสนามผมก็นับถือโชเซ่คนนี้เป็นอย่างมากเลยนะซึ่งท้ายที่สุดแล้วเราก็รู้สึกดีต่อกันและสิ่งนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนไป นี่ก็เป็นคำพูดของทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะฮะที่ได้บอกเลยว่าเขาไม่ได้โกรธเคืองของน้ำมูลเลยสักนิดเดียวแถมนับถือเขาที่ซ้ำไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แลมพาร์ดเผยสาเหตุไม่ส่งแวนเนอร์ลงยิงจุดโทษ โดยกันนี้ได้ผมทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือของเชลซีนะฮะแจ้งแล้วสลับประเด็นที่จิโมแวนเนอร์ไม่ถูกเลือกเป็นตัวสังหารจุดโทษในช่วงดวลเป้าพร้อมยันพอใจกับฟอร์มโดยรวมของสิงห์บลูแม้สุดท้ายถูกสเปอร์เขี่ยตกรอบที่สี่ศึกคาราบาวครับ โดยกันที่ทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมของเชลซีเปิดเผยมาว่าสาเหตุที่ทางจิโมแวนเนอร์นะฮะกองหน้าดาวดังคนใหม่ไม่ถูกเลือกเป็นหนึ่งในจอมสังหารในช่วงโดนจุดโทษตัดสินหาผู้ชนะเป็นเพราะเจ้าตัวมีอาการตะคริวนะฮะหลังจากที่ทางสิงห์บลูนั้นแพ้ดวลเป้าไก่เดือทองไปสี่ต่อห้าซึ่งเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งในเก้าสิบนาทีในศึกคาราบาวคัพรอบที่สี่ณสังเวียนแข้งท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์สเตเดียมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยเวนเนอร์นั้นกดประตูสุดสวยให้กับเชลซีขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์นาทีที่สิบเก้านะฮะก่อนที่สเปอร์จะมาได้ประตูตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนาทีที่แปดสิบสามจากเอริกลามาล่าและก็จบเกมด้วยสกอร์ดังกล่าวทำให้ต้องไปตัดสินหาผู้ชนะในการดวลจุดโทษซึ่งตอนแรกคาดกันว่าแวนเนอร์นั้นคือหนึ่งจอมสังหารที่แลมพาร์ดได้ไว้ใจ อย่างไรก็ตามหัวหอกทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กลับไม่ถูกเลือกนะฮะและสุดท้ายเชลซีก็แพ้โดนจุดโทษไปพร้อมกระเด็นตกรอบที่โดเมสันเมาส์ซึ่งเป็นคนสังหารรายสุดท้ายของทีมยิงเช็ดเสาออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งในช่วงท้ายเกมจิโมแวนเนอร์ดันเป็นตะคริวนะฮะเขาเลยไม่ยิงจุดโทษแลมพาร์ดก็แจ้งหลังจบเกมมาว่าเราดูล้าๆไปนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่พอจะเข้าใจได้เราเป็นฝ่ายครองเกมในช่วงครึ่งแรกซึ่งผมแฮปปี้เป็นอย่างมากเลยแต่ในช่วงครึ่งหลังมันแตกต่างกันออกไปอย่างไรก็ตามเมื่อเป็นการดวลจุดโทษอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เราตกรอบก็จริงแต่มันก็มีหลายอย่างที่น่าพอใจเอาละผมเป็นว่างานนี้ก็ได้แจ้งสาเหตุว่าทำไมติโมแวนเนอร์คนนี้ไม่ได้ลงยิงดวลจุดโทษกับเพื่อนๆเขานะครับเพราะว่าแกเป็นตะคริวนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปล่อยของซะหน่อยเผยเชลซีวิ่งโรคขายซูม่าให้กับเอฟเวอร์ตัน โดยกันนี้เชลซีทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ส่งเทียบเชิญไปให้กับเอฟเวอร์ตันมาซื้อตัวเคิร์ตซูม่ากองหลังของทีมตามการรายงานของเลอเทนสปอร์ตสื่อในฝรั่งเศส โดยเชลซีเพิ่งจะได้ตัวเตียโกซิลวามาจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะจึงเชื่อมาว่าพวกเขาพร้อมที่จะระบายกองหลังที่มีอยู่ออกจากทีมสักคนหรือสองคนนั่นเองขณะที่ทางเอฟเวอร์ตันนะผมเองก็เคยร่วมงานกับซูม่าด้วยการยืมตัวแต่หากครั้งนี้เชลซีก็พร้อมจะปล่อยออกไปในรูปแบบการซื้อขาดเท่านั้น ซึ่งคาดกันว่านักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้จะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว สี่สิบ ล้านยูโรนะฮะ และก็ไม่ใช่ทางเอฟเวอร์ตันนะผมทีมเดียวที่เชลซีได้สะกิดให้เขามาซื้ออีกด้วยส่วนตอนนี้เอฟเวอร์ตันของคาร์โล อันเชลติก็กำลังทำผลงานได้ดีที่สุดเลยโดยการเอาชนะในสามเกมแรกของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมเกาะกลุ่มจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นกันเลยทีเดียวอ่านะผมงานนี้เอฟเวอร์ตันก็มาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันนะฮะก็ไม่รู้ว่าสนใจตัวเคิร์ตซูม่าคนนี้ที่ทางเชลซีนี่ป้อนให้ไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ตำนานเชลซีซิลยูฟ่าเพรสิเดนต์อวอร์ด โดยกันที่ทางประธานองค์กรลูกหนังยุโรปนะฮะมอบรางวัลยูฟ่าเพรสิเดนต์อวอร์ดนะฮะให้ตำนานแข้งเชลซีหลังสร้างคุณงามความดีให้กับวงการฟุตบอลทั้งในและก็นอกสนาม โดยกันนี้นะผมดิดิเย่ด็อกบ้านะฮะอดีตกองหน้าเชลซีได้รับเลือกให้คว้ารางวัลยูฟ่าเพรสิเดนต์อวอร์ดประจำปี สองพันยี่สิบ จากการประกาศของสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปนะฮะหรือว่ายูฟ่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยรางวัลยูฟ่าเพรสิเดนต์อวอร์ดนั้นมอบให้กับบุคคลที่สร้างคุณงามความดีให้กับวงการฟุตบอลทั้งในและก็นอกสนามโดยปีที่แล้วตกเป็นของเอริกคันโตนาตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะที่ทางเดวิดเบคแฮมอดีตปีกของแมนยูนั้นก็ได้ในปี สองพันสิบแปด เช่นกัน โดยอเล็กซานเดอร์เฟลิกนะผมประธานยูฟ่ายกย่องดร็อกบ้าคนนี้วัย สิบสอง ปี ที่เคยค้าแข่งกับทางสิงห์บลูระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบสอง และอีกรอบระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า รวมทั้งติดทีมชาติไอวอรี่โคสต์ หนึ่งร้อยห้า นัด ทำได้ หกสิบห้า ประตูว่าช่วยทำให้เด็กในหลายประเทศมีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากเจ้าตัวทุ่มเททำงานให้กับเด็กๆ ตั้งแต่อำลาสนามไปนะฮะโดยที่ทางดิดิเย่ ดร็อกบ้านะผมเป็นฮีโร่ของแฟนบอลหลายล้านคนสำหรับความสำเร็จของเขาตลอดอาชีพนักฟุตบอล เขาเป็นผู้นำผู้บุกเบิก ผมไม่จดจำเขาในฐานะนักฟุตบอลกับทักษะของเขา ความแข็งแกร่งและความฉลาดของเขา แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความกระหายที่จะประสบความสำเร็จนั่นเอง นั่นคือลักษณะที่มีอยู่ในความปรารถนาของเขาที่ช่วยเหลือผู้อื่นนอกสนาม เชฟริกคนนี้ได้กล่าวครับนะผมเป็นว่างานนี้ดิดิเย่ ดร็อกบ้านะฮะก็เป็นไอดอลของใครหลายคนในช่วงที่เขายุครุ่งเรืองของเขาเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ แลมพาร์ดเชื่อเตียโก้ซิลวาสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ โดยกันนี้ทางแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีได้กล่าวมาว่าอุปสรรคเรื่องภาษาและก็การสื่อสารนั้นจะไม่เป็นปัญหาในการลงสนามของเตียโก้ซิลวากองหลังจอมเก่าที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ตามการรายงานจากเดอะเทเลกราฟนั่นเอง โดยเซนเตอร์แบ็กบราซิเลียนได้ประเดิมสนามในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นนัดแรกพร้อมด้วยปลอกแขนกัปตันทีมในเกมบุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะซึ่งเจ้าตัวก่อความผิดพลาดจะทำให้เจ้าบ้านนั้นยิงประตูขึ้นนำไปสองต่อศูนย์ในช่วงครึ่งแรกนั่นเองอย่างไรก็ตามหลังจบเกมเชลซีสามารถไล่ตามตีเสมอได้อย่างฉิวเฉียดด้วยสกอร์สามต่อสามโดยแลมพาร์ดได้ตอบคำถามถึงเรื่องภาษาอังกฤษของเตียโก้ซิลวาคนนี้ว่าจะเป็นอุปสรรคในการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมหรือไม่ โดยเขาได้บอกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับเกมวันนี้มากขนาดไหนแต่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยดีนักมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำงานกันต่อไปเพราะนั่นคือสิ่งที่มันเป็นไป เขาไม่ได้มีเวลามากมายเท่าไหร่นักตีโก้คนนี้มาที่นี่ด้วยความสดชื่นและเขาก็อยู่กับเราเขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผมแน่ใจมาว่าผู้เล่นของเราบางคนนั้นสามารถพูดภาษาอังกฤษเดียวกับเขาได้เขาพูดฝรั่งเศสเป็นหลักนะฮะแต่เราก็มีผู้เล่นที่พูดบราซิลโปรตุเกสสเปนและก็อิตาเลียนซึ่งหากภาษามันเป็นอุปสรรคจริงๆเราก็ต้องการเวลาในการแก้ไขเรื่องนี้นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำกันต่อไปแลมพาร์ดคนนี้ได้กล่าวชิงฉายครับก็ถือว่างานนี้นะผมเป็นปัญหาสำหรับทีมทุกๆทีมเลยก็ว่าได้นะฮะในการสื่อสารเพราะแต่ละสโมสรนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนอังกฤษอยู่เสมอไปอาจจะมีบราซิลสเปนโปรตุเกสก็ได้นะครับผมที่รวมอยู่ในสโมสรสโมสรเดียวเพราะฉะนั้นแล้วต้องเกิดการเรียนรู้และก็พัฒนาไปนะฮะถึงจะสามารถไปถึงจุดจุดนั้นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อ่อนภาษาจริงๆหรือเนี่ยชิรูมั่นใจเทียโกซิลวาจะทำผลงานแจ่มหากพูดภาษาอังกฤษคล่อง โดยกันนี้โอลิเวียชิรูนะครับผมสไตรเกอร์ของเชลซีเชื่อมั่นเลยว่าเทียโกซิลวาจะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นหากสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วว่องไว โดยแข้งวัยสิบหกปีคนนี้ได้ลงสนามกับเชลซีนัดแรกเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนะฮะซึ่งก็มีส่วนทำให้ทีมเสียไปถึงสามประตูทำให้โดนวิจารณ์อย่างหนักนั่นเอง สำหรับเทียโก้คนนี้ก็อย่างที่โค้ชบอกแล้วฮะว่าเขาสามารถช่วยเราได้จากประสบการณ์และความเป็นนักเตะรุ่นใหญ่ที่มีเขาเพียงแค่ต้องการเข้าเรียนวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเพราะตอนนี้ภาษาของเขานั้นก็ไม่ค่อยดีเอาเสียเลย แต่เขานั้นก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนเราทุกคนต่างมีความมั่นใจในตัวเขาและผมก็มั่นใจเป็นอย่างมากเลยนะว่าเทียโก้นั้นจะช่วยทีมได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวอ่านะผมเป็นว่างานนี้ทางโอลิเวียชิรูนะฮะก็บอกเลยว่าเขามั่นใจในตัวเทียโก้ซิลวาคนนี้อย่างแท้แน่นอนครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรในตัวของเทียโก้ซิลวาคนนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้ว่าครั่งเชลซีครับ